สวัสดีทุกคน เคยไหมที่รู้สึกว่าความสัมพันธ์บางอย่างมันมากกว่าแค่เพื่อนสนิท แต่ก็ยังไม่แน่ใจว่ามันคืออะไรกันแน่ หลายคนอาจเคยเจอสถานการณ์ที่อยากจะมอบความรู้สึกดีๆ ที่มีให้ใครสักคน แต่ก็ติดอยู่กับคำว่าเพื่อนทำให้ไม่กล้าที่จะก้าวข้ามเส้นไป หรือบางครั้งก็อาจจะเข้าใจผิด คิดว่าความรู้สึกพิเศษนั้นคือความรักโรแมนติก ทั้งที่จริง ๆ แล้วมันอาจเป็นเพียงมิตรภาพที่ลึกซึ้งขึ้นเท่านั้น สาเหตุของความสับสนนี้มักมาจากความคาดหวังของเราเอง การที่เราอาจจะยังไม่เข้าใจธรรมชาติของความสัมพันธ์ที่หลากหลาย หรือการที่เราไม่กล้าที่จะสำรวจความรู้สึกที่แท้จริงของตัวเองอย่างเปิดเผย แต่ไม่ต้องกังวล เพราะการสร้างมิตรภาพที่ลึกซึ้งกว่าแค่เพื่อน ไม่ใช่เรื่องยากเกินไป สิ่งสำคัญคือการเริ่มต้นด้วยการเปิดใจสื่อสารกันอย่างตรงไปตรงมา ลองสังเกตความรู้สึกของตัวเองและของอีกฝ่าย ว่ามีอะไรที่บ่งบอกถึงความผูกพันที่พิเศษหรือไม่ อาจจะเริ่มจากการใช้เวลาคุณภาพร่วมกันมากขึ้น ทำกิจกรรมที่ชอบด้วยกัน หรือแม้แต่การเป็นผู้ฟังที่ดี รับฟังทุกเรื่องราวโดยไม่ตัดสิน เพียงเท่านี้ก็ช่วยสร้างความรู้สึกไว้วางใจ และความสนิทสนมที่แน่นแฟ้นขึ้นได้แล้ว เคล็ดลับเพิ่มเติมคือการแสดงความห่วงใยอย่างสม่ำเสมอ ไม่จำเป็นต้องเป็นเรื่องใหญ่โต แค่การถามไถ่สารทุกข์สุขดิบ หรือการช่วยเหลือเล็กๆ น้อยๆ ในยามที่เขาต้องการ ก็สามารถทำให้ความสัมพันธ์เบ่งบานได้ และที่สำคัญที่สุดคือการยอมรับและเข้าใจในความแตกต่างของแต่ละคน เพราะมิตรภาพที่แท้จริง ไม่ได้ต้องการให้ใครเหมือนเราทุกอย่าง แต่เป็นการยอมรับในตัวตนของกันและกัน จำไว้เสมอว่าทุกความสัมพันธ์ล้วนมีคุณค่าในตัวเอง การที่เราได้มีโอกาสสร้างความผูกพันที่ลึกซึ้งกับใครสักคน เป็นของขวัญอันล้ำค่า จงกล้าที่จะก้าวออกจากกรอบเดิมๆ สำรวจความรู้สึกของตัวเอง และมอบความรักความห่วงใยในรูปแบบที่บริสุทธิ์ที่สุด ให้ความสัมพันธ์ของเราเติบโตขึ้นอย่างงดงาม ขอให้ทุกคนมีความสุขกับการสร้างมิตรภาพที่เติมเต็มหัวใจ